นี่คือประเทศออสเตรเลีย ดินแดนที่หลายคนเรียกว่าสวรรค์ของคนอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่นี่มีทั้งหาดทรายขาวสุดลูกหูลูกตา เมืองที่ทันสมัยสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อย และผู้คนที่นี่ก็ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย ที่น่าสนใจคือ ออสเตรเลียไม่ได้ดึงดูดคนทั่วโลกเพราะแค่ความสวยของธรรมชาติเท่านั้น แต่เพราะ การใช้ชีวิตของที่นี่ทำให้คนรู้สึกว่าเขามีคุณค่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งจริง ๆ หลายคนลาออกจากงานประจำจากบ้านของตัวเอง ขายทุกอย่างที่มี แล้วบินข้ามโลกมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่ แต่ออสเตรเลียก็ไม่ได้มีแต่ด้านดีเพียงอย่างเดียว ประเทศนี้มีค่าครองชีพแพงติดอันดับต้นๆของโลกเช่นกัน แต่ทำไมคนทั่วโลกถึงยังฝันอยากไปอยู่ที่นั่น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าออสเตรเลียมีอะไรดี ทำไมใครก็อยากมาอยู่ และถ้าอยากอยู่ออสเตรเลียต้องมีรายได้เท่าไหร่ ไปหาคำตอบเหล่านี้ด้วยกันครับ จากข้อมูลของเว็บไซต์ The Indian Express 10 อันดับประเทศที่มีคนต่างชาติเข้ามาอยู่มากที่สุด ประเทศออสเตรเลียอยู่ในอันดับที่ 9 จำนวนผู้อพยพและชาวต่างชาติรวมแล้วประมาณ 8.1 ล้านคน สิ่งที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก คือคุณภาพชีวิต แทบทุกอย่างคิดมาแล้วเพื่อผู้คนที่อยู่ที่นี่จริง ๆ ข้อที่ 1 ระบบสังคมที่เท่าเทียมและปลอดภัย ที่ออสเตรเลีย ความเท่าเทียมไม่ได้เป็นแค่คำพูด แต่เป็นสิ่งที่เห็นได้จริงในชีวิตประจำวัน ที่นั่นแทบไม่มีช่องว่างระหว่างชนชั้นให้เห็น ไม่ว่าคุณจะเป็นแรงงาน คนทำงานออฟฟิศ หรือผู้บริหาร ทุกคนได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพในฐานะพลเมืองเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะมาจากเชื้อชาติ ศาสนา หรือเพศใด ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงโอกาสเดียวกัน ทั้งการศึกษา การรักษาพยาบาล และสวัสดิการจากรัฐ เด็กทุกคนสามารถเรียนในโรงเรียนคุณภาพดี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงมากนัก ขณะที่คนทำงานก็ได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรม และมีสิทธิ์หยุดพักผ่อนโดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ตำรวจในออสเตรเลียยังขึ้นชื่อเรื่องความโปร่งใสและเป็นมิตรมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก ประชาชนรู้สึกไว้ใจที่จะขอความช่วยเหลือ ไม่กลัวการถูกใช้อำนาจในทางที่ผิด เพราะระบบยุติธรรมของที่นั่นเข้มแข็ง และตรวจสอบได้จริง ทั้งหมดนี้ทำให้สังคมออสเตรเลียเป็นสังคมที่มั่นคงและปลอดภัย ผู้คนสามารถใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกังวลเรื่องอาชญากรรมมากนัก และรู้สึกว่าเสียงของตนเองมีค่า เท่ากับคนอื่นในประเทศนี้นั่นเองครับ ข้อที่ 2 เงินเดือนดี สวัสดิการแน่น ออสเตรเลียเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ค่าจ้างกับคุณภาพชีวิตเดินไปด้วยกัน ค่าแรงขั้นต่ำของที่นี่ถือว่าสูงที่สุดประเทศหนึ่งในโลกนี้ ทำให้แม้แต่คนทำงานพาร์ทไทม์หรือพนักงานร้านกาแฟ ก็ยังสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้สบายๆ ไม่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อจ่ายค่าเช่าบ้านหรือค่าอาหารการกิน รัฐบาลออสเตรเลียมีแนวคิดที่น่าชื่นชมว่า ทุกอาชีพควรมีชีวิตที่ดีได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานสายไหน รัฐก็รับรองสิทธิขั้นพื้นฐานให้เท่ากัน ทั้งวันลาพักผ่อน ลาป่วย ค่าชดเชยเมื่อถูกเลิกจ้าง และระบบประกันสังคมที่ครอบคลุมทุกคน นอกจากนี้ยังมีระบบสวัสดิการของรัฐที่แข็งแรง เช่น Medicare ซึ่งเป็นระบบการรักษาพยาบาลฟรี หรือมีค่าใช้จ่ายต่ำมากสำหรับพลเมืองและผู้อยู่อาศัยถาวร รวมถึงการศึกษาที่เข้าถึงได้ในทุกระดับ ตั้งแต่ประถมจนถึงมหาวิทยาลัย เพราะแบบนี้เองครับ หลายคนที่ย้ายมาอยู่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยู่ที่นี่ถึงจะไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่ใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีและมีความสุข มาต่อกันที่ข้อที่ 3 เรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อใจ คนที่ย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียมักพูดเหมือนกันว่า ที่นี่อากาศดีจนอยากหายใจไม่หยุดกันไปเลย และนั่นไม่ใช่คำพูดเกินจริงเลยครับ เพราะไม่ว่าจะอยู่ในเมืองใหญ่หรือชานเมือง คุณจะรู้สึกถึงความสดชื่นของอากาศ ความสะอาดของท้องถนน และความสงบที่หาได้ยากในประเทศอื่น ออสเตรเลียให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง เมืองต่างๆถูกออกแบบมาให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติมากกว่าจะทำลาย คุณจะเห็นสวนสาธารณะและพื้นที่สีเขียวกระจายอยู่แทบทุกย่าน บางเมืองอย่างซิดนีย์หรือบริสเบน ขับรถแค่ไม่กี่นาทีก็ถึงชายหาดน้ำใส หรือจะเดินป่าบนภูเขาก็ทำได้ทุกสุดสัปดาห์ รัฐบาลยังส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด การคัดแยกขยะ และการลดการใช้พลาสติกแบบจริงจัง ประชาชนส่วนใหญ่ก็ร่วมมือกันอย่างเต็มใจ เพราะทุกคนรู้ดีว่า ธรรมชาติที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีของเราเองด้วย ที่ออสเตรเลีย ชีวิตจึงไม่ใช่แค่การทำงานให้ได้เงินเดือนเยอะๆ แต่คือการได้ใช้ชีวิตอย่างสงบ มีเวลาอยู่กับตัวเอง และได้สัมผัสธรรมชาติทุกวัน นี่แหละครับ เสน่ห์ของออสเตรเลีย ที่ทำให้ใครๆก็อยากมาอยู่ที่นี่ ข้อนี้เป็นสิ่งที่หลายคนชื่นชอบมากนั่นคือข้อที่ 4 ความสมดุลของชีวิต งานน้อยเลยสุขเยอะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ออสเตรเลียแตกต่างจากหลายประเทศคือทัศนคติต่อการใช้ชีวิต คนที่นี่เชื่อในคำว่า work life balance อย่างแท้จริง พวกเขาทำงานอย่างเต็มที่ในเวลางาน แต่หลังเลิกงานคือเวลาที่จะปิดแล็ปท็อป วางมือถือ แล้วหันไปใช้เวลากับครอบครัว เพื่อน หรือทำกิจกรรมที่ตัวเองรัก ไม่ว่าจะเป็นการออกไปปิกนิกในสวน เล่นเซิร์ฟริมชายหาด หรือเดินเขาในอุทยานที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง สำหรับคนในออสเตรเลีย นั่นคือการชาร์จพลังชีวิตที่แท้จริง บริษัทส่วนใหญ่เองก็ให้ความสำคัญกับการพักผ่อนของพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นการให้วันลาพักร้อนจำนวนมาก การทำงานแบบยืดหยุ่น หรือการให้ทำงานจากที่บ้านได้ เพราะเขาเชื่อว่าคนที่มีความสุขคือคนที่ทำงานได้ดีที่สุด แนวคิดนี้สะท้อนออกมาชัดในวิถีชีวิตของคนที่นี่ ไม่มีใครโอ้อวดว่าทำงานหนักแค่ไหน แต่ภูมิใจที่สามารถจัดความสมดุลระหว่างการทำงานกับชีวิตส่วนตัวได้ดี เพราะสำหรับพวกเขาแล้วชีวิตที่ดีไม่ได้วัดจากเงินในบัญชี แต่วัดจากเวลาที่ได้อยู่กับคนที่รัก ว้าวไหมล่ะครับ และข้อที่ 5 มีความหลากหลายเปิดรับทุกคน ออสเตรเลียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมมากที่สุดในโลก เพราะมากกว่า 30%ของประชากรทั้งหมดเป็นคนที่เกิดในต่างประเทศ และนี่คือสิ่งที่หล่อหลอมให้สังคมที่นี่เปิดกว้างและเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริงครับ แต่ในปัจจุบันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เล่าให้เราฟังได้เลยนะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะมาจากเอเชีย ยุโรป ตะวันออกกลางหรือแอฟริกา คุณจะพบว่าคนรอบข้างยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็น ที่นี่ไม่มีใครมองว่าคุณแปลกแยก เพียงเพราะพูดภาษาไม่เหมือนกัน หรือมีศาสนาและวัฒนธรรมที่ต่างออกไป ตรงกันข้าม พวกเขากลับมีความสนใจและอยากเรียนรู้วัฒนธรรมของคุณด้วยซ้ำ ในเมืองใหญ่อย่างซิดนีย์ เมลเบิร์น หรือเพิร์ธ คุณจะเห็นความหลากหลายผ่านทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารจากทั่วโลก เทศกาลเฉลิมฉลองของหลายเชื้อชาติ และการอยู่ร่วมกันอย่างสงบ สิ่งเหล่านี้ทำให้ออสเตรเลียไม่ใช่แค่เป็นประเทศ แต่เป็นสังคมแห่งการอยู่ร่วมกัน และสิ่งที่น่ารักที่สุดคือ ที่นี่ไม่มีใครต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เหมือนคนอื่น เพราะออสเตรเลียเชื่อในแนวคิดที่ว่า การเคารพความแตกต่างคือสิ่งที่ทำให้เราทุกคนเท่าเทียมกัน ที่นี่ คือที่ที่คุณจะรู้สึกได้ถึงคำว่าบ้าน มันไม่ได้หมายถึงแค่สถานที่ที่เกิดมา แต่คือที่ที่คุณจะได้รับการยอมรับ และเป็นตัวเองได้อย่างสบายใจจริง ๆ ความจริงคือออสเตรเลียไม่ใช่ประเทศถูกๆ แต่ก็ไม่แพงจนเกินไป ถ้าคุณเข้าใจระบบของเขา โดยเฉลี่ยแล้วค่าเช่าบ้านหนึ่งห้องนอนในเมืองใหญ่ เช่นซิดนีย์หรือเมลเบิร์น อยู่ที่ประมาณ 1,800 ถึง 2,500 ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อเดือน หรือประมาณ 43,000 ถึง 60,000 บาท ค่าอาหารและของใช้ส่วนตัวอีกประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ดอลลาร์ออสเตรเลีย รวมๆแล้วคุณควรมีรายได้อย่างน้อย 4,000 ถึง 5,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อเดือน หรือประมาณ 95,000 ถึง 120,000 บาท ถึงจะอยู่ได้แบบสบายพอดี ไม่หรูหรา แต่ก็ไม่ลำบาก และถ้าคุณทำงานเต็มเวลา full time รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อปี หรือประมาณ 1.9 ถึง 2.4 ล้านบาทต่อปี ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตแบบมีคุณภาพและมีเงินเก็บอีกด้วยครับ แล้วใครบ้างที่เหมาะจะไปอยู่ออสเตรเลีย คนที่มีทักษะเฉพาะทาง วิศวกร หมอ พยาบาล ไอที ช่างฝีมือ คนที่ค้นหาชีวิตที่สมดุล ไม่อยากทำงานหนักเกินไป ครอบครัวที่ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับลูก การศึกษาดี ปลอดภัย คนรักธรรมชาติ ทะเล ภูเขา outdoor lifestyle คนที่พร้อมปรับตัว เปิดใจเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ติดครอบครัวแน่นมาก ทนความเหงาไม่ได้ ไม่ชอบปรับตัว ลองพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับ
มาดู Comment of the Day กันครับ
ออสเตรเลียไม่ได้เป็นประเทศที่รวยที่สุด แต่มันคือประเทศที่ให้ความสุขในชีวิตประจำวันแก่คนได้มากที่สุดประเทศหนึ่ง ไม่ต้องใช้ชีวิตหรูหรา แต่ได้อยู่ในที่ที่มีอากาศดี มีผู้คนเป็นมิตร และมีเวลาให้กับตัวเอง บางทีความสุขที่เราตามหามาทั้งชีวิต อาจไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ในประเทศที่ชื่อว่า ออสเตรเลีย แล้วเป็นเพื่อนล่ะครับ ถ้ามีโอกาสคิดที่จะไปอยู่ที่ออสเตรเลียกันบ้างไหม
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง Kai Idea และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ